ตอนที่ เจ็ด พัฒนาการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนพื้นที่สองส่วน ดังนี้ เขตภาคพื้นทวีป เมียนมา ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม เขตภาคพื้นสมุทร สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน มาเลเซีย และติมอร์เลสเต สภาพภูมิอากาศเป็นแบบร้อนและอยู่ในเขตมรสุม ทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของภูมิภาค ด้านการเมือง รัฐก่อนสมัยใหม่ รับแนวคิดการปกครองจากจีน อินเดีย และศาสนาอิสลาม มีสถาบันกษัตริย์เป็นแกนสำคัญ อำนาจของอาณาจักรขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งและความสามารถของประมุข สมัยจักรวรรดินิยม ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดสงครามในภูมิภาคเพื่อปลดแอกจากการปกครองของชาติตะวันตก ด้านเศรษฐกิจ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พื้นฐานทางเศรษฐกิจคือเกษตรกรรม โดยทำนาเป็นหลัก หลายเมืองเป็นเมืองท่าการค้า สมัยอาณานิคม หลายประเทศถูกเมืองแม่เข้าควบคุมทางเศรษฐกิจ เช่น พม่า อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ปัจจุบันเป็นแหล่งปลูกข้าวและแหล่งอาหารรายใหญ่ของโลก ด้านสังคมและวัฒนธรรม ชนพื้นเมืองมีความเชื่อ วัฒนธรรมและภาษาของตน อารยธรรมจีน อินเดีย และอาหรับ เป็นรากฐานสำคัญของภูมิภาค อารยธรรมตะวันตกเข้ามามีบทบาทมากในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า พัฒนาการของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พัฒนาการสมัยโบราณ ด้านการเมืองการปกครอง สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญ มีการทำสงครามแย่งชิงอำนาจกัน ด้านเศรษฐกิจ แบบยังชีพ ค้าขายทั้งภายในและภายนอกอาณาจักร ด้านสังคมและวัฒนธรรม สังคมชนชั้น พัฒนาการสมัยใหม่ ด้านการเมืองการปกครอง เกือบทุกประเทศตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ได้รับเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ด้านเศรษฐกิจ การค้าขายขยายตัวจากการเข้ามาของชาติตะวันตก เป็นเศรษฐกิจการค้า มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมหลายแขนง ด้านสังคมและวัฒนธรรม วัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามีบทบาทอย่างแพร่หลายต่อวิถีชีวิตของผู้คน พัฒนาการในสมัยปัจจุบัน ด้านการเมืองการปกครอง รับผลกระทบจากสงครามเย็น หวาดระแวงลัทธิคอมมิวนิสต์ เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดให้ความสำคัญกับการพัฒนาความร่วมมือกับเพื่อนบ้าน ด้านเศรษฐกิจ หันมาร่วมมือกันในทางเศรษฐกิจ วิกฤตเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่งผลกระทบต่อทุกประเทศ ด้านสังคมและวัฒนธรรม มีการพัฒนาด้านการศึกษา สาธารณสุข และคมนาคม จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น สรุปตอนที่ เจ็ด พัฒนาการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่ง ที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ ที่ตั้ง เขตภาคพื้นทวีป เมียนมา ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม เขตภาคพื้นสมุทร สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน มาเลเซีย และติมอร์เลสเต ภูมิอากาศ แบบร้อนชื้นหรือเขตร้อน มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ สอง ที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของภูมิภาค ด้านการเมือง มีสถาบันกษัตริย์เป็นแกนสำคัญ ด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรรมโดยทำนาเป็นหลัก ด้านสังคมและวัฒนธรรม อารยธรรมจีน อินเดีย และอาหรับ เป็นรากฐานสำคัญของภูมิภาค สาม พัฒนาการของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พัฒนาการสมัยโบราณ ด้านการเมืองการปกครอง สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญ มีการทำสงครามแย่งชิงอำนาจกัน ด้านเศรษฐกิจ แบบยังชีพ ค้าขายทั้งภายในและภายนอกอาณาจักร ด้านสังคมและวัฒนธรรม สังคมชนชั้น พัฒนาการสมัยใหม่ ด้านการเมืองการปกครอง เกือบทุกประเทศตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ได้รับเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ด้านเศรษฐกิจ เป็นเศรษฐกิจการค้า ด้านสังคมและวัฒนธรรม วัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตของผู้คน พัฒนาการในสมัยปัจจุบัน ด้านการเมืองการปกครอง ให้ความสำคัญกับการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเศรษฐกิจ หันมาร่วมมือกันในทางเศรษฐกิจ ด้านสังคมและวัฒนธรรม มีการพัฒนาด้านการศึกษา สาธารณสุข และคมนาคม จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น